สวัสดีครับ คลิปนี้จะมานำเสนอเรื่องราวของสนามฟุตบอลในประเทศมาเลเซีย ถึงแม้ว่าลีกฟุตบอลสูงสุดของทีมเสือเหลืองมาเลเซียจะไม่โด่งดังเท่าลีกญี่ปุ่นและลีกเกาหลีใต้ แต่สนามฟุตบอลของบ้านเขาเนี่ยก็ติดอันดับโลกเยอะอยู่เช่นกัน และคลิปนี้ผมจะพาไปดูสนามฟุตบอลในลีกสูงสุดของประเทศมาเลเซีย ว่ามีความสวยความยิ่งใหญ่และความจุขนาดไหน ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย สิบสอง สนามในซูเปอร์ลีกมาเลเซียฤดูกาล สองห้าหกสาม สนามที่ หนึ่ง สนามกีฬา Tun Abdul Razak เป็นสนามฟุตบอลในเจงกะ รัฐปะหัง ใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลซะเป็นส่วนใหญ่ และสนามแห่งนี้เปิดใช้งานเมื่อปีพศ สองห้าห้าแปด มันเป็นสนามที่ได้รับการตั้งชื่อตามอดีตนายกเทศมนตรีมาเลเซีย ที่ชื่อว่า Tun Abdul Razak และปัจจุบันสนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเฟลด้ายูไนเต็ด สนามแห่งนี้สามารถจุผู้คนได้ทั้งสิ้น สองหมื่นห้าพัน ที่นั่ง สนามที่ สอง สนามกีฬา Sultan Ibrahim เป็นสนามฟุตบอลในเอสแกนดาเพลลี รัฐยะโฮ ประเทศมาเลเซีย สนามแห่งนี้ตั้งชื่อเพื่อให้เกียรติของผู้ปกครองในปัจจุบันของรัฐสุลต่าน อย่างท่านสุลต่านอิสกันดา สนามแห่งนี้สร้างขึ้นเพื่อแทนที่สนามลากิสเตเดียม สนามแห่งนี้เปิดให้เข้าชมในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันยี่สิบ เป็นรังเหย้าของสโมสรจอราดูตาซิม และสนามแห่งนี้มีความจุทั้งสิ้น สี่หมื่น ที่นั่งสนามที่ สาม สนามกีฬาดารุตอามัน สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในอาลอสเซตา รัฐเกดะ ใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลในปี หนึ่งเก้าหกสอง เปิดใช้ครั้งแรกในนัดที่มาเลเซียชนะเกาหลีใต้ มันเป็นหนึ่งในสถานที่สำหรับการแข่งขันฟุตบอลเยาวชนชิงแชมป์โลกเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของเคดา เอฟ เอ และมีความจุทั้งสิ้น สามหมื่นสองพันสามร้อยแปดสิบเจ็ด ที่นั่ง สนามที่ สี่ สนามกีฬาเฮงจูบาย เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในคูบอง ตั้งชื่อตามมาลากาสุลต่านลักสุมานา สนามแห่งนี้เป็นสนามเหย้าของสโมสรมาลากายูไนเต็ด และสนามแห่งนี้นะครับผมเคยเป็นเจ้าภาพจัดงานซูมาเกม และมาเลเซียพาราเกม สนามแห่งนี้มีความจุทั้งสิ้น สี่หมื่น ที่นั่ง สนามที่ ห้า สนามกีฬาดารูนมาสมาสนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่ตั้งอยู่ในกวนตัน รัฐปะหัง ประเทศมาเลเซีย สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ เปิดใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ และสนามแห่งนี้ยังเคยเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันซูมาเกมในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และสนามแห่งนี้เป็นสนามเหย้าของทีมปะหัง เอฟ ซี มีความจุทั้งสิ้น สี่หมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบห้า ที่นั่งสนามที่ หก สนามกีฬากวงกัวลาลัมเปอร์ หรือสนามกีฬาบันดาทัสซานซัน เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในบันดาตันลาซัต กรุงกัวลาลัมเปอร์ ประเทศมาเลเซีย ใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลซะส่วนใหญ่ เป็นรังเหย้าของกวงกัวลาลัมเปอร์ เอฟ เอ และสลังงอ เอฟ เอ สนามแห่งนี้เคยถูกปิดตั้งแต่เดือนกรกฎาคม พศ สองห้าห้าสี่ เนื่องจากไม่มีคนสนใจและจะมาซ่อมสนามแห่งนี้ และเริ่มแรกเมื่อต้นปี สองพันสิบสอง สนามแห่งนี้ถูกใช้สำหรับการแข่งขันรักบี้ มันใช้สำหรับการแข่งขันนัดแรกของมีเดียพรีมาซิก สองพันสิบสาม ต่อมาก็ได้ใช้เป็นสนามฟุตบอล และสนามแห่งนี้มีความจุทั้งสิ้น หนึ่งหมื่นแปดพัน ที่นั่ง สนามที่ เจ็ด เปรังสเตเดียม สนามแห่งนี้เป็นสนามกีฬาที่ตั้งอยู่ในกัมปูซีมี ในรัฐอิโปเขตคินตาเประมาเลเซีย มันเป็นส่วนหนึ่งของคอมเพล็กซ์ขนาดใหญ่ที่เรียกว่า ดี บี ไอ Sport Complex ซึ่งเป็นที่ตั้งของสิ่งอำนวยความสะดวกด้านกีฬา โดยสนามแห่งนี้มีสนามกีฬาหลายอย่างที่อยู่ในนั้น เช่น สนามสำหรับขี่จักรยาน สนามกีฬาในร่ม และสนามกีฬาสุลต่านฮอกกี้ แต่สนามที่ใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลจริงๆ มีความจุอยู่ที่ สามหมื่น ที่นั่ง สนามที่ แปด สนามกีฬาเปตาลิงจารา สนามกีฬาแห่งนี้เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในเขตชานเมืองคารานาจารา ในเมืองเปตาลิงจายา รัฐสลังงอ ประเทศมาเลเซีย สนามแห่งนี้เปิดใช้งานครั้งแรกในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ถูกสร้างสำหรับการแข่งขันในรายการเครือจักรภพในปี สองห้าสี่หนึ่ง และใช้เป็นเจ้าภาพสำหรับการแข่งขันรักบี้ในรายการต่างๆ สนามแห่งนี้เป็นสนามเหย้าของสโมสรเปตาลิงจารา สนามที่ เก้า สนามกีฬาลิสคาส เป็นสนามกีฬาในลิสคาส ในรัฐซาบา ประเทศมาเลเซีย ใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลและกีฬาเป็นส่วนใหญ่ ตั้งอยู่ในลิสคาสสปอร์ตคอมเพล็กซ์ สนามกีฬาแห่งนี้มีวิวทะเลสาบที่สวยงาม มีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับปีนเขาบนกำแพง มีกระดานสเก็ตบอร์ด และสนามเทนนิสโรเวอร์ เดิมสนามแห่งนี้เป็นสถานที่จัดงานที่มีอัฒจันทร์ขนาดเล็ก ซึ่งนั่งได้ถึง สองร้อย คน ภายหลังมีการปรับปรุงครั้งใหญ่ของสนามกีฬาได้เสร็จสิ้นในปีพศสองห้าสี่สี่ เพื่อใช้สำหรับรองรับสำหรับงานต่างๆ และสนามแห่งนี้ก็เคยจัดคอนเสิร์ตใหญ่ๆด้วย โดยความจุในปัจจุบันของสนามแห่งนี้อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ที่นั่ง ซึ่งสนามแห่งนี้นะครับก็ใหญ่เป็นอันดับแปดของประเทศมาเลเซียในแง่ของความจุที่นั่งกันเลยทีเดียว สนามที่ สิบ สนามกีฬาชาอาลัม เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ที่ตั้งอยู่ในชานอาลัม รัฐสลังงอ ประเทศมาเลเซีย ใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอล และยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกสำหรับการแข่งขันกีฬามากมาย สนามแห่งนี้เป็นสนามเหย้าของสโมสรสลังงอ เอฟ เอ และมีความจุทั้งสิ้น แปดหมื่นสามร้อยเจ็ดสิบสอง ที่นั่งสนามที่ สิบเอ็ด สนามสุลต่านมิสซานแซนอลอามีบิน เป็นสนามกีฬาอเนกประสงค์ในเขตกูราเนรัต รัฐตากานู อยู่ในศูนย์กลางของศูนย์กีฬาตังกานูน ส่วนใหญ่จะใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอล และได้รับการตั้งชื่อตามผู้ปกครองของตังกานูน ที่มีชื่อว่าซันตันมิสซอไซนอลอามีบิน เป็นสนามกีฬาที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคชายฝั่งตะวันออกของคาบสมุทรมาเลเซียและสนามแห่งนี้ยังเป็นสนามกีฬาหลักของรัฐตังกานูนอีกด้วย สนามกีฬาแห่งนี้สามารถจุผู้คนได้ทั้งสิ้น ห้าหมื่น ที่นั่ง สนามที่ สิบสอง สนาม UiTM เป็นสนามกีฬาขนาดเล็กที่ตั้งอยู่ในชาห์อาลัม สนามแห่งนี้เป็นรังเหย้าของ University Technology Mara เอ่อ เป็นสโมสรในลีกไหนก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับ และสโมสร UiTM ฟุตบอลคลับ เอส พี เอ เอฟ ซี ลีกสูงสุด นอกจากสนามแห่งนี้จะใช้สำหรับการแข่งขันฟุตบอลแล้ว ยังสามารถใช้เป็นสนามรักบี้ได้ และสามารถรองรับกิจกรรมของมหาวิทยาลัยได้อีกด้วย สนามแห่งนี้เคยใช้จัดการแข่งขันฟุตบอลของทีมชาติมาเลเซียกับมาลดีฟเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศ สองห้าห้าสอง โดยทีมชาติมาเลเซียนะครับแพ้ไป หนึ่งประตูต่อศูนย์ และสนามแห่งนี้มีความจุทั้งสิ้น หนึ่งหมื่น ที่นั่ง มีความจุเฉลี่ยอยู่ที่ สามหมื่นหกพันสองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดห้าแปด ที่นั่ง ถือว่าเป็นลีกอีกลีกหนึ่งนะครับที่มีค่าเฉลี่ยสนามเนี่ยที่โคตรเยอะเลย ก็จบลงไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิป สิบสอง สนามในซูเปอร์ลีกมาเลเซียในฤดูกาล สองห้าหกสาม ก็ขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกด ซับซะไครบ์ ถ้าถูกใจก็อย่ากดดิสไลค์กันล่ะ คลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ